ครับ เกาะนี้นะครับ ข้างกระดองทะลุออกมานะครับ อู้ ลุ้นกันปลาหยังครับ อู้ อยู่ครับ อยู่ เอ้ย หลังนี่คือเป็นจังซี่ครับ อุ้ย อู้ สวิงก็บ่ได้เอามาครับ ดูนะครับ อุ้ย ผมว่าเอียนแท้ครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ hayoohakinthinrasi ครับ ก็สวัสดีนะครับ ผู้ติดตามเก่านะครับ พี่น้องผู้ติดตามเก่าเลยอะ ผู้ติดตามใหม่นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ มื้อนี้ก็พามาปักเบ็ดเสียบเบ็ดสองเหยื่อนะครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ เหยื่อไส้เดือนนี่ 70 หลังนะครับ กับเหยื่อปูถังน้อยนะครับ ปูได้มาบ่หลายนะครับ เพราะว่าน้ำขุ่นฝนตกนะครับ หลังจากฝนตกหนักนะครับ ปลาก็บืนดีนะครับ นี่ก็เป็นหนองต้นน้ำนะครับ ขึ้นไปยาวนะครับ ต่อกัน หนองแถวบ้านผมสิต่อกันนะครับ พอน้ำขึ้นหนองก็สิต่อกันยาวขึ้นไปนะครับ น่าที่ 10 กว่ากิโลได้นะครับ เป็นหนองใหญ่นะครับ เป็นกุดเป็นหนองใหญ่ มื้อนี้ก็เป็นเบ็ดเบอร์ 14 นะครับ ตาปลาดาวแดงกับเบอร์ 11 นะครับ ตาปลาดาวแดงเป็นคางปูหนุ่มนะครับ รหัส 6125 นะครับ ก็เหยื่อปูนี่ก็ 30 หลังนะครับ หาได้บ่หลายนะครับ ผมคิดว่าฝนบ่น่าตกนะครับ ก็เลยเข้ามาไกลนะครับ เข้ามาไกลแฮง ก็เดี๋ยวพาไปปักเหยื่อปูนะครับ ใส่เบ็ดเหยื่อปูกันก่อนนะครับ ผมก็จะใส่ตามฮอมนะครับ ตามฮอมเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ แก้วครับ เดี๋ยวสิวางไว้นี่นะครับ กับเหยื่อไส้เดือน ครับผม เข้าใส่เบ็ดนำกันครับ เหยื่อปูใส่ได้แต่เว็นนะครับ พอดีเพิ่นเอาควายออกไปนะครับ ชาวบ้านเพิ่นเลี้ยงควายหลายนะครับ ครับผม เข้าลุ้นใส่เบ็ดนำกันครับ มาฮอดจุดใส่เบ็ดแล้วนะครับ น้ำบกไปหลายนะครับ ตอนฝนตกน้ำขึ้นมาฮอดพี้นะครับ หนองนี่ก็สิติดกับแม่น้ำมูลนะครับ เวลาน้ำท่วมน้ำแก่งเข้ามา ปลาก็ได้ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามานะครับ ยาวไปเลยครับ อู้นอ้อมไปฮอดหม่องผมจับปลาบืนนะครับ กุดข่า ทะลุไปหนองกะเหลืองนะครับ กุดน้ำใส ส่งตะเภาโนนนางดำนะครับ แล้วก็ไปทางถนนใหญ่นะครับ พี่น้องที่ติดตามผมหลายคนเพิ่นสิฮู้นะครับ จุดที่ผมปักเบ็ด ปลาผือหนานะครับ ปลาก็วางไข่มีสิทธิ์รอดหลายนะครับ ฝนตก เนี่ยครับ ผมจะใส่จังสีนะครับ นี่น้ำท่วม หญ้าใหม่ๆ นะครับ ครับ การเกาะปูนะครับ แดดแฮงนะครับ บ่ฮู้ว่าโฟกัสบ่ครับ เกาะนี่นะครับ ข้างกระดองทะลุออกมานะครับ เหมาะแฮงนะครับ นี่ครับ ผมจะเกาะปูอยู่ลักษณะนี้นะครับ ปลาแล่นออกครับ เสียดายครับ เหยื่อหน่อยโพดครับ เป็นปูใหญ่นะครับ ครับ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นนำกันนะครับ เพราะว่ามีใส่เหยื่อไส้เดือนนำครับ เดี๋ยวเหยื่อปูสิได้มาเลาะเบิ่งคือกันนะครับ เดี๋ยวจั่งลุ้นนำกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลายามเบ็ดแล้วเนาะครับ มากับพรานโคอ้วนอ่านนะครับ แล้วก็ยายาครับ ไปไต่กะปูมาได้ประมาณหกโตนี่ครับ หกเจ็ดโตนะครับ ยายาคุบหยังมัน โอ้ย คุบหนูซิ่ง ครับผม เข้าหมายลุ้นนำกันครับ ย่างเข้ามาฮอดหมายแล้วครับ หลังแรกนะครับ เช็คปูกันครับ อู้ บักหอย คุณแล่นไปแล้วครับปลา อู้ ปูตายนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อใหม่นะครับ ลุ้นกันต่อนะครับ ไส้เดือนก็ขุดมาตั้งแต่มื้อวานนะครับ ค่อนข้าง <laughs> ตายหลายนะครับ หลังนี้เช็คปูนะครับ ปูสบายดีคือเก่าครับ อู้ บักหอยมันพี่น้อง <laughs> เก็บก่อน ไว้ตำใส่ตำบักหุ่งนะครับ หอยเชอรี่ หลายคักครับ ครับ ยามได้หลายหลังนะครับ ยังเงียบอยู่ครับ ยังบ่มีอาการเลยครับ ปลาขึ้นเดิกบ่ครับ ครับพี่น้อง ยามมาได้หลายหลังนะครับ แต่ว่าหลังข้างหน้ามีอาการครับ เดี๋ยวครับ เก็บหอยก่อนครับพี่น้อง ลุ้นกันสิอยู่บ่อยู่นะครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ เหยื่อปูทำงานแล้วครับ อู้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยบ่ โอ้ กินเลิกพร้อมครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เก็บหอยมาหลายแฮงครับ แค้นปูตายครับ ทำงานนะครับ เหยื่อปู นี่เป็นปลากระสงนะครับ ปลากระสงบ่กินปูนะครับ เบ็ดยังบ่หลายนะครับ ย่างเช็คเหยื่อไปนำนะครับ เหยื่อยังสบายดีคือเก่าครับ ครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ เหยื่อปูนะครับ ถ้าลุ้นกันมื้ออื่นเช้านะครับ ผมว่ามีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ปลาค่อนข้างอาจสิขึ้นเดิกนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นเหยื่อไส้เดือนนะครับ ครับ เข้าหมายลุ้นเหยื่อไส้เดือนกันนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ เหยื่อไส้เดือน มีฮอยปลาดึงอยู่ครับ นะครับ ฮอยปลาดึงนะครับ หลังนี่คือสีเข่งๆ นะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเสียบเหยื่อเอานะครับ หลังนี่ก็ทรงมีอาการนะครับ อยู่บ่ โอ้ บ่อยู่ครับ หลังนี้แมงตับเต่าเห็นเหยื่อเลยครับ มึนแถมแมงตับเต่า จั่งใดน้อครับ สิมีแต้มเพิ่มบ่ นี่ก็ต่อนะครับ หญ้าคุบหยังไว้ครับ แต่ว่าหลังนี้มีอาการนะครับ นี่ครับ ลุ้นกันปลาหยังครับ ปลาค่อโตงามครับ อุ้ย ครับ ใส่ปนนะครับ อู้ ฮอยงูหัวกะโหลกคาบนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ มีฮอยปลาดึงอยู่ครับ ปลาน้อยบ่เล่นก่อน ฮอยลากฮอยดึงนะครับ แต่ว่าหลังนี้มีอาการนะครับ อุ้ย สิอยู่บ่ล่ะ อุ้ย ฮอยไงง่องไปเลยครับ บ่อยู่แท้นี่ อู้ อยู่ครับ อยู่ ปลาดุกครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับ แต้มสองเป็นปลาดุกครับ ตัวงามเลยครับ นี่เป็นปลาดุกอุ๋ยนะครับ สิมีลายมีจุดนะครับ หัวป่อมๆ ตัวป่อมๆ นะครับ นี่ครับ ลักษณะของปลาดุกอุ๋ยนะครับ มีฮอยปลาดึงอยู่ครับ เดี๋ยวจั่งมาเสียบเหยื่อลุ้นเขาอีกจุดนะครับ เดี๋ยวแนมเบิ่งเบ็ดนะครับ นี่ครับ หลังนี้มีอาการนะครับ โอ้ อยู่บ่เนาะ อยู่ครับ นี่ครับ ปลาค่อใส่งามๆ นะครับ ครับ เดี๋ยวเก็บนะครับ ครับพี่น้อง หลังนี้อยู่บ่เนาะครับ มีอาการนะครับ อู้ พันอยู่จังสันล่ะ อู้ บ่อยู่ครับ จึงหลบมาเสียบเหยื่อนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิได้มาพักอยู่ครับ เบิ่งสภาพอากาศนำนะครับ มีฮอยปลาดึงอยู่ครับ หลังนี่ส่งสีเข่งๆ กินบ่อยู่ ปลาเข็งหน่อยมั้งครับ ตอด ยังเงียบอยู่ครับ ฮ้อนเอาครับ ครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย หลังนี่คือเป็นจังซี่ครับ อุ้ย โอ้ สวิงก็บ่ได้เอามาครับ คุณนะครับ โอ้ย มีอาการนะครับ หลังนี้ อู้ พันของไดเนาะท่าน อย่าบอกว่าหลุด โอ้ พันครับ พันแน่เลย หักก่อนครับ มาอีกแต้มแล้วครับ เกือบหลุดครับ ใครอยู่ครับ เกาะมุมปากเหนียวๆ นะครับ ยาสิพ่อบอสำหรับละครับ รุ่นนี้ประมาณ 3 ขีดนะครับ 3-4 ขีด ลุ้นกันต่อครับ จุดนะครับ เป็นหนองน้อยๆ ต่อกันครับ ดาวบ่มีแล้วครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับ หลังนี้อิหยังละลากไป แมงกะเต่าครับ ฝน จุดสุดท้ายนะครับ หล่อนบ่ครับเหยื่อ ยังนะครับ ปลาบ่มีบ่หนองนี่ เหยื่อยังคือเก่าครับ ครับ เบ็ดหมดเลยนะครับ นี่คือผลงานนะครับ กบก็จับได้ว่าหันนะครับ ตัวหนึ่งครับ ก็ถือว่าหมานนะครับ ปลาค่อเหยื่อปูตัวหนึ่งนะครับ แล้วปลาดุก ปลาค่อรุ่นๆ นะครับ ครับผม ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็กล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ พ้อกันมื้ออื่นเช้านะครับ เหยื่อบ่หนาพอนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลายามเบ็ดเก็บกู้เบ็ดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเช้านะครับ ออกมาตั้งแต่ตี 5 10 นาทีนะครับ ทางค่อนข้าง <laughs> มายากนะครับ ตมหลายนะครับ เป็นดินเหนียวนำ เป็นทางท่ามนะครับ ลุ้นนำกันนะครับ ยามเหยื่อไส้เดือนก่อน ครับ หนองใหญ่ๆ นะครับ ปลาก็จะขึ้นมาเล่นโซนนี้แหละครับ เหยื่อหมดพอดีเลยครับ อู้ สะอาดดีปานหยัง เดี๋ยวจั่งลุ้นเหยื่อปูกันนะครับ อันนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกข้าวเนาะครับ บรรยากาศตอนเช้าดีแฮงครับ <laughs> พรานโคกับยายานะครับ อ้วนอ่านบ่ได้มานำครับ มันไกลนะครับ เอาพรานโคนั่งซาเล้งครับ ยายาแล่นไวนะครับ คือมิดอิ่มซิมจังซี่ล่ะ อุ้ย ผมว่าเอียนแท้ครับ ลุ้นกันสิอยู่บ่อยู่นะครับ อยู่บ่เนาะ ดึงแฮง ใช่ละ บ่อยู่นะครับ วัน เข้ามาอีกจุดนะครับ เช้านี่เป็นจังไดครับ แต่ว่าหลังข้างหน้าทรงมีอาการนะครับ นี่นะครับ อยู่บ่ล่ะ อุ้ย บ่อยู่ครับ ยามมาได้หลายหลังแล้วครับ ยังมิดจัดอยู่นะครับ ครับ หนองนี่หลังสุดท้ายมีอาการนะครับ ลุ้นกันสิอยู่บ่อยู่ครับ เบิ่งคันเบ็ดครับ ยังเลยดึงคักดึงแน่ โอ้ อยู่เนาะ บ่อยู่ครับ แต่หลังนี้ทรงมีอาการนะครับ หลังสุดท้ายนะครับ นี่ครับ โอ้ เบิ่งครับ ปลาหยังนะครับ อู้ ติดหยังเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาค่อตัวงามนะครับ กินเลิกนะครับ กินอย่างเลิก ครับ มาลุ้นเหยื่อปูกันต่อนะครับ หลังนี้ยังคือเก่านะครับ มิดอิ่มซิมดีครับ เหยื่อยังคือเก่านะครับ หลังนี้ก็ปูขึ้นสูงครับ ครับ ไม้นี่น้ำก็ต้องขึ้นนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ จึงใส่เหยื่อปูม่วนครับ ปลายังอยู่ในผืออยู่นะครับ เดี๋ยวไปหลังใดก็มิดจัด ครับ เก็บกู้เบ็ดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาโมงครึ่งนะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เมื่อคืนชาวบ้านเพิ่นมาไต่หอยนะครับ ก็หาอยู่หากินคือกันแหละครับ เพราะว่าถ้าย่างกวนน้ำหลายปลาก็บ่ค่อยขึ้นนะครับ เช้านี้ปลาก็สวบดีนะครับ แต่ว่าสวบอยู่ข้างในนะครับ ก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ เมื่อคืนก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ พอได้อยู่พอได้กินอยู่ครับ ปลาที่ไต่ปลาบืนมาผมก็เฮ็ดคั่วนะครับ แช่ไว้แล้วก็อัดช่องฟรีซไว้นะครับ ส่งให้ญาติพี่น้องกินนะครับ นี่ก็น้ำยังขึ้นบ่หลายครับ ปกติน้ำสิขึ้นประมาณหม่องผมอยู่นะครับ ปลาสิกินเหยื่อปูดีนะครับ เดี๋ยวหาเหยื่อ ว่าสิหาฮวกนะครับ หาบ่ได้เลยครับ อาจจะเป็นไส้เดือนนะครับ ลงไปเบิ่งอยู่หนองเทาเบิ่งนะครับ ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าดีก็ฝากกดติดตาม หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือน สิบ่ได้พลาดคลิปของผมนะครับ ฝากนำแน่ด้วยครับ หาอยู่หากินถิ่นราษี สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ เช้านี้ก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ